พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพ
นอน
ในขณะที่พระองค์ท่านนรสิงห์หน้าปาน วันพรุ่งนี้เช้าพระองค์จะต้องเสด็จออกบวชเป็นพระราชกุศลให้กับองค์พระบิดา และญาติญาติของพระองค์ แต่พระองค์หารู้ไหมว่าบัดเดี๋ยวนี้มัจจุราช กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เหตุการณ์ในท้องเรื่ององค์นรสิงห์หน้าปานของเราจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมบทบาท จากน้องบูเด็กราบกันต่อครับพี่น้อง
เอ้ย เมื่อถึง วังบังเงา เข้า ตำหนัก เห็น องคลักษ์ข้าหลวงทั้งปวง หลับ เมื่อถึงห้อง ย่องเบาๆเข้าที่ลับ ย่องขยับ แอบฟังที่ข้าง บัญชร เฝ้ากระกล้ากลัวกลัว ยืนตัวสั่น เห็น พระองค์ทรงทันที่ปัญชธร เงื้อดาบตั้งมั่น จะฟันฟอน ขยับขยอง ปาถนา คิดราง วีตายซะเถอะไอ้นรสิงห์หน้าบ้าน
และแล้วสุริฉันหวังจะเอาชีวิตขององค์นรสิงห์หน้าปานครับ สายตาของหลังมองเห็นปานบนใบหน้า
นี่นะเรือ คือสมยาง วันหน้าปาน
นี่ขนาดเห็นปานนะครับพี่น้อง ถ้าเห็นไฝจะขนาดไหนเนี่ย
ใจ เป็นพานแต่ใบหน้า มีราศี สิงหน้าบาน เพชรพักลักษณะ ไม่ราคี ไม่น่าจะมีน้ำพระทัย ใจโหดร้าย
หันมาจับอาวุธอีกเที่ยวแล้วครับ
เมื่อเธอดาบกระชับมัน จะฟันฟาด ไอ้นรสิงห์หน้าปาน เหมาะโอกาส ก็ จะฟัน ดังมันไม้ นรสิงห์หน้าปาน
จะทำได้เลยครับพี่น้องขนาดเห็นปานยังมือไม้อ่อน
นะคืนนี้ คืนหนึ่ง ถึงที่ตาย จิตมุ่งหมายแน่นอน จะฟอน ฟัน ตายซะ
และแล้ว
ไอ้นรสิงห์หน้ามัน
ไหวไม่ ทันไหวซะแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้หนุ่ม เจ้าเป็นใครกัน นักรอบเข้ามาในตำหนักของเรานรสิงห์หน้าปาน เจ้าไม่กลัวตายหรือยังไง บอกชื่อของเจ้ามาเดี๋ยวนี้ให้กูเงาหัวขาด
อยากรู้เหรอ กูนะเว้ย ไม่ใช่ว่าสุริฉัน
ไอ้สุริฉัน
ถ้ากูกลัวตาย กูไม่ตามมาที่นี่หรอกเว้ย
โอ้โหเอาแล้วครับเนี่ย
ใจกล้าแน่ ทหาร ทหาร ไอ้วันเฉลิม
เออไม่ยังค่ะตอนนี้เหตุการณ์ปกติแม้ว่าตัวก็ไม่มีเดินผ่านไม่ยังค่ะ
มอจากตัวก็ไม่มี ผู้ชายคนนี้พ่อมึงหรือไง
เดี๋ยวผมใช้ไปดูก่อน
ด้วยความสงสัยครับเนี่ย
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ใช่พ่อผมฉันพ่อผมฉันไม่อื้อไม่อยากพ่อผมฉันรูปร่างจะ
อ่า
ท้วม
อ่าพอแล้วบาสไม่ต้องพูดมากแล้ว ไอคนที่เขารู้จักกูก็ดีถ้าไอคนที่เขาไม่ค่อยรู้จักกูเขาจะว่ากูรูปร่างไงไอ้ควาย
แหม เดี๋ยวนี้พูดว่าอะไรหน่อยไม่ค่อยได้นะดูให้ดี
ทำไม
เริ่มห่วงหล่อใหญ่แล้วแต่ป๊อกเนี่ย
มึงขับส้นตีนเลยล่ะ
ถามมึงอะดิ
สรุปแล้วเขาเป็นใคร
เออ มันจะตูพวกท่านแล้วเขาเข้ามาแล้วระวังตัวพวกท่านพะยะค่ะ
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว สมแล้วที่ตะบอกว่ามึงเป็นควาย
ขอพระทัยมากพะยะค่ะถ้าเกิดว่าผมใช้เป็นควายก็ควายหล่อที่สุดในโลกแล้วล่ะ
มึงมั่นใจมากเลย
ภูมิใจจัง สุริฉัน เรานรสิงห์หน้าปานอยากจะรู้ ว่าเรานรสิงห์หน้าปานไปสร้างความแค้นอะไรไว้ให้กับเจ้า ทำไมเจ้าจะต้องลักลอบเข้ามาในตำหนัก เพื่อคิดที่จะเอาชีวิตเรานรสิงห์หน้าปานด้วย เราจะขอบอกไว้เลยนะ ถ้าหากว่าเจ้ามาเร็วกว่านี้ รับรองได้ว่าเจ้า จะต้องได้ตายสมใจอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดาย เพราะว่าตอนนี้เรานรสิงห์ได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเราจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วจะบวชเพื่อเป็นพระราชกุศล ต่อพระราชบิดาสุรศรี อยากได้ชีวิตเรามากนะใช่ไหม ถ้าอยากได้ชีวิตเราแล้วก็ ก็ได้ เรานรสิงห์หน้าปานจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง ภายในวันนี้สามโมงเช้า เราจะต้องเดินทางผ่านเขาช่องแคบเพื่อไปบวช ถ้าหากว่าตัวเจ้าอยากจะได้ชีวิตเราแล้วก็ รีบกลับบ้านไป ไปเกณฑ์พ่อ มัง
แม่พงก็
แซวเข้าไป
ไปตามมา
ก็ได้
มาตาม
จะรอนะ
ไอ้นรสิงห์หน้าปาน มึงเป็นคนให้โอกาสกู มึงจำคำกูไว้นะ กูหวังว่าราชสีห์อย่างมึง คงจะไม่เปลี่ยนอาหาร มากินน้ำข้าวหรอกนะเว้ย
โอ้โห
สุริฉัน
อีนั่นสงสัยแล้วครับ เอาละครับ
เออ เออพระองค์เพคะวันว่าพระองค์กินน้ำข้าวก็แสดงว่าพระองค์เป็นหมาสิเพคะ
รู้แล้ว
เออเออ
เอ้ยปิดเลย
โอ้โห กูไม่ต้องทำอะไรพอดีคอยปิดให้มึงอีเวน
จะจูบกูทำไมหนุ่ม
พอสามโมงตรงเวลา
โอ้โห
สามโมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย
ตรงเวลาไม่ช้าใหญ่
โอ้โห เล่นลิเกไวแท้
เคลื่อนกระบวนแห่ด้วยทันใด
สงสัยต้องให้คนดูขับมอไซค์ดู
ในวันนี้
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
โอ้ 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 ได้เวลาแล้วขบวนแห่นาคของพระองค์นรสิงห์หน้าปัน ก็เคลื่อนออกจากพระนคร